อ่ะวันนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกบ้านยายแดงแห้งแห้งเบิ้ง มาดูบรรยากาศฝนตกอีกมื้อนี้เนาะพี่น้อง เบิ้งน้ำไหลทาง โอ้ย แห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ยฝนตก ป๊าดพี่น้องฝนฝนฝน ฝน ตกคักตกแน่แถบาด มีแต่น้ำพี่น้อง น้ำแห้งคักแห้งแน่ ตกเลี่ยงกันล่ะพี่น้องสองมือสามมือแล้วบ้านยายแดงนี่ คน คนมาเปงน้ำคลองออกพี่น้อง ฮะ น้ำแห้งพี่น้องน้ำแห้งคนมาเป่ง หาเป่งทอ อ้าวพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปให้ไปหน้าพี่น้องไปยามต้อนยามรีเพิ่น ฝนตกแห้งคักมื้อนี้ แห้งกว่ามื้อนั่นอีกพี่น้อง มาเบิ่งอีกนี่มาเบิ่งอีกสุดนี่อีกโอ้ยน้ำ หลายกว่ามื้อนั่นอีกพี่น้อง ยายแดงทายให้เบิ่งอีก นี่จะเป็นบ้านของอ้ายเนาะ เพิ่นบ้านเพิ่นจะต่ำกว่าของยายแดงนิดนึง เวลาน้ำมาก็โอ้ยพี่น้อง โคตรโพ่มักโม่บักแตง โคตรพ่อฝนตกแห้ง ท่วมไปปัดอร่อยพี่น้องไอ้คน โอ้ย โอ้ย ทุกการนี่ยายแดงกัด เอาให้เบิ้งอีกสุดนี่ให้ให้เบิ้งอีกแห้งคักกว่าเก่าพี่น้องคน โอ้ย โอ้ย มาแต่ละเทือนี่พี่น้องเอ้ยฝน แต่ว่ายายแดงออกไปถ่ายข้างนอกก็ได้เนาะพี่น้อง